ด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษส่งกำลังพลจิตอาสาเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัย ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำกำลังพลชุดช่างและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์จากกองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 2 ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีจำนวน 13 นายร่วมกับฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโคกตูมลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือนายพยุงศรีสุขอยู่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองในการเก็บเศษสิ่งปลูกสร้างที่พังทลายเนื่องจากถูกพายุพัดต้นไม้ใหญ่ หักโค่นทับบริเวณกำแพงบ้านได้รับความเสียหายพร้อมทั้งตัดต้นไม้ใหญ่ที่หักโค่นออกจากตัวบ้าน เพื่อเตรียมดำเนินการซ่อมแซมในส่วนที่พังเสียหาย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจะยังคงสนับสนุนกำลังพลลงพื้นที่ทำงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยทุกรูปแบบ สำหรับสภาพอากาศในช่วงนี้ภาคเหนือยังคงจะมีอากาศร้อนจัดโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางพื้นที่จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ ในห้วงวันที่ 14 ถึง 17 พฤษภาคมนี้จะมีฝนฟ้า คะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง ประชาชนควรระมัดระวังอันตรายไว้ด้วย